ฮะว่าพูดอะไรนะ
ก็เมื่อวานใช่ไหมมาซ้อม run through ก็เดินออกไปกินอะไรนะเซเว่นอะไรกันนะหน้าอิมแพคชิลเลย
หาของกิน
เออใช่เป็นไงบ้างครับสบายดีกันไหมครับทุกคน
สบายดีครับ สบายดีสิครับ ดีใจที่ได้มา ที่นี่เอางี้ได้ไหมเราแนะนำตัวกันไหมทีละคนแบบว่าเหมือนตอนเราเล่นซีรีส์ไหมรับบทเป็นใคร
ได้
เอาไหม
ดีเลยดีเลย
นี่เริ่มจากตัวตึงฝั่งนี้ก่อนนะ
ตัวตึง
เสียงสุสายเสียงสุสาย ครับกัปตันพีรวิทย์รับบทเป็น โยนะครับ
ให้มึงชาร์จนานจังวะ
พี่กัปตันพี่กัปตัน ฝั่งนู้นก็ได้ ไปอ๋อ
สวัสดีครับอันนะครับรับบทเป็นขจรครับ
จอหล่อจัง ชมเฉย
อะไรนะจ๊ะ
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนพร้อม
สวัสดีครับพร้อมครับรับบทเป็นพัดครับ
สวัสดีครับมาม่าคิดครับรับบทเป็นทิวสนครับ เป็นรองประธานนักเรียนนะครับ
สวัสดีครับฟอร์ดครับรับบทเป็นน้องปอแล้วกันครับผม
สวัสดีครับวินนี่ครับรับบทเป็นวินครับ
สวัสดีครับสตางค์ครับ
รับบทเป็นแฟนวินครับ รับบทเป็นซาวครับ
act อะไรอ่ะเฮ้ย act อะไรเฮ้ย สตางค์ act อะไรอ่ะ
ฮะ
act อะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไม
character
ก็คือ เท่าที่ทุกคนเดานั่นแหละก็คือแก๊งแฟนผมนักเรียนซึ่ง รู้สึกว่า พวกเราสองคนอยากพาพวกพี่ๆกลับมามากเลยเพราะว่า หนึ่งก็คือคิดถึงด้วยเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเราเลยก็มีพวกเขาอยู่ด้วย
อายไลเนอร์เปล่า
ก็ครั้งนี้ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แต่ว่าก็อยากให้เขามาอยู่ในหนึ่งในความทรงจำของพวกเราสองคนด้วยครับแล้วก็ดีใจมากเลยที่ ทั้งหมดนี้มาเลยนะครับผมก็ อยาก ขอบคุณแหละขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะครับผม ใช่ที่แบบ คือถ้าสมมติว่าใครไม่เคยดูแฟนผมนะคือผมอยากแนะนำ แก๊งนี้ให้ทุกคนรู้จักมากเลยเพราะว่า พวกเขาทุกคนนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Gemini Fourth เนี่ยมีวันนี้แล้วก็ได้มาเจอทุกคนขอเสียงปรบมือให้ พวกเขาด้วยครับ ใช่แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเขาด้วยครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าจะบอกว่าจริงๆ ไม่ใช่แค่พวกเราเป็นส่วนหนึ่งจริงๆ GEMINI FOURTH ก็ทำให้พวกเราแบบมีคนรู้จักมากขึ้น มีคนทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆ ในปีหนึ่งเนี่ย ก็มีงาน GMMTV Outing แล้วก็ Gemini Fourth Concert ที่ผมมาแล้ว ผมรู้สึกว่าผมมีสองงานแน่ๆปีหนึ่งแล้ว ผมโอเคแล้ว วันนี้เปิดปฏิทินงานว่างแค่ไหนแต่ผมว่ามี GMMTV Outing กับ Gemini Fourth Concert ทำให้ผมมีงานเพิ่มอีกหนึ่งงานดีใจที่น้องยังคิดถึงพวกเราแล้วกัน
วันนี้นี่กล้ามฟีบๆนะเฮีย
กูกาวกูไม่ได้ฟีบกูยืนค่ายอ่าน อันนี้ขอพูดเลยอะอยู่ห้องแต่งตัว
จริง
กูแต่งหน้าทำผมว่าไอ้อ่านเดินผ่านอะไรแม่งยกหมดเลยยกยก
พอไอ้โค้ชอ่ะเราไปอยู่ให้โค้ชดิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นักล่าทั้งสอง
โชว์กล้ามหน่อย
โค้ชโค้ช
ยืนเบ่งกล้ามหน่อย
โค้ช
นี่โชว์เลย
โอ้โห
อยากตึงกว่าเยอะผมสู้ไม่ได้หรอก
โอ้โหแต่ผมยกไม่ถึงนะ
สู้ไม่ได้หรอก
โอ้โห
เอาเดี๋ยว
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ดูจริตดูจริต
โอ้โห
สู้พาคินไม่ได้หรอกวันนั้นน่ะไอ้นักกล้ามอ่ะเอา
ห้องน้ำอยู่ไหน
เออ
ครับ
สู้พี่ไม่ได้หรอก character
อ๋อที่การที่ outing เหรอ
ใช่
สู้ไม่ได้หรอก
ฟีบหมดแล้ว
พี่หมดแล้ว
ก็ตัวพวกมึงขโมยรุ่นกูว่าฟีบแล้ว
เอ้าพี่อยู่ในวอลเปเปอร์ผมเลยนะ
เออปี
ตาตึงใจมาก
อะไรนะ
พี่อยู่ในวอลเปเปอร์ผมเลย ผม พี่อยู่ในวอลเปเปอร์ผมเลย
มึงหลับได้ไงวะ เอากูตั้งหน้าจอ
มัน
มึงนอนได้ไงวะ
มันเป็นกำลังใจในการทำงานในทุกๆวันเลย เปิดมาได้เสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
กัปตันมีอะไรจะพูดเหรอจะว่าภาษาอีสานมึงพูดดิ
เอ้ามันก็ต้องเสียงใสอีกทีนึงก็ได้ครับ
โอ้
มาชุดเดียว
พี่หมอเป็นไงบ้างสบายดีไหมพี่เป็นไงบ้างขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
โอเคกำลังนึกอยู่
ไอ้พร้อมบอกว่าปีหน้าจะเหมาอิมแพคขึ้นคนเดียวเลยนะ
อะไรนะโซโล่คอนเสิร์ต
เออบอกว่าจะ
จริงไหม
อะไรนะโซโล่คอนเสิร์ต
อ๋อ แล้วไม่ขายบัตรด้วยเล่นคนเดียว
แสดงคนเดียว
เล่นคนเดียวแสดงคนเดียว
เดี๋ยวจ้างคนดูมาดูเอาอ๋อจ้างคนดูมาดูโอ้โห
ของจริงไอ้พร้อมจ้างคนดูได้เพราะมันเอาเงินจ้างคนดูคนละหมื่นหัวละหมื่นเนี่ยที่บอกอะ
โอ้โห
วันนั้นกูว่างชวนกูด้วย
หัวละหมื่นไม่เป็นไรดีกว่าให้แม่กับป๊าฟังก็ได้
อ๋อ
คืออยากฝากผลงานกันไหมผมอยากให้พวกพี่แบบว่าแนะนำตัวแบบฝากผลงานแบบสั้นๆทีละคนไหมว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ่ะ
บ้าง
ว่าไงครับอ่ะ ทำไมไม่มีใครได้ยิน ฝากผลงาน
ครับครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ตอนนี้มี 2 เรื่องนะครับรีแวมนะครับ วันนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วย แล้วก็มูเตเลิฟนะครับ
โอ้โห
โอ้เสร็จแล้วก็ดูเลยนะ ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คมีผล อ๋อพี่มาร์ค
โอ้โห
อ๋อโทษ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 
ก็ฝากด้วยครับแต่มีไลฟ์ TikTok กับแม่ครับฝากดูด้วย วันนี้เดี๋ยวถ่าย TikTok กับแม่แต่ว่าอาจจะถ่ายบ่อยไม่ได้แล้วแต่อารมณ์เขา
แม่
ถ้า1 กับ 16นี่จะไม่ค่อยไปถ่ายเขาเลย
อ๋อ รู้เลย
อารมณ์ไม่ค่อยดีน่าจะโดนละ ก็ฝากด้วยครับเพิ่งถ่ายจบไปมูเตเลิฟครับครับผมแม่ไม้มวยลำนะครับฝากด้วยครับ
ครับผม ผมกัปตันพีรวิทย์นะครับ ตอนนี้ก็มูเตเลิฟหมอดูทักครับครับตอนนี้กำลัง on อยู่ครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมของผมก็กำลังจะ on อยู่หนึ่งเรื่องนะครับกับคุณเจมีไนน์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ฝาก The Dark Knight ด้วยนะครับ on วันที่ 10 กันยายนนี้แล้วนะครับ
ครับผมทางช่อง GMM 25นะครับผม
ผมแล้วกันครับ ก็ ตอนนี้นะครับที่ใกล้จะจบแล้วก็มีจารึกรัตติชานะครับ ก็ทั้งร้องเพลงแล้วก็แสดงด้วยเลยฝากไปฟังเพลงกันด้วยนะครับ
เพลงเพราะมาก คืออยากให้ไปดูทุกเพลงของพี่ฟอร์ดคือเพราะมาก
ขอบคุณครับ
ชอบมาก
เฮ้ยแล้วก็คืออาจจะมี อะไรทำบางอย่างกับเพลงก็ฝากติดตามไว้
ไว้ในอนาคตไว้ในอนาคตครับไว้ในอนาคต
เฮ้ยไม่มีเนี่ยวงสามคนเลยใช่ไหม
เอ้ย มันอาจจะยังนะ
หลุยกับพี่อะไรนะพี่ฟุ๊กใช่ไหม
ฟุ๊กกับหลุยใช่ไหม
เราติดตามผมเราติดตามผม
ได้ลองติดตามในอนาคตแล้วกันครับผมขอบคุณนะครับ
พี่บอมอ๋อ โอเคไหนมินิสตางค์มีอะไรจะขายไหมครับผม มินิสตางค์มีอะไรจะขายไหม
รู้สึกไงบ้างวันนี้
อ๋อโอเค เอ้ยขอพูดนิดนึงแล้วกัน
ได้
ความรู้สึกคือวันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ขึ้นมาบนเวทีกับทุกคนอีกครั้งเป็นแบบเราก็ ครั้งล่าสุดนี่ก็ คือผมจำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่แต่ว่าผมจำได้ว่าแต่ก่อนเราไปแฟนมีตกันเป็น10ที่เลยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศเดิมๆแต่ว่า มันอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วก็ แต่ว่ารอบนี้คนเยอะกว่าเดิมมากเพราะแฟนมีตปกติมันจะไม่เยอะเท่านี้ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจที่เห็นโฟร์ทกับเจมีไนน์เติบโต แล้วก็ดีใจที่เห็นเพื่อนๆทุกคนเติบโตแล้วก็มีความฝันของตัวเองก็ดีใจมากครับ ขอบคุณครับ
ไม่คุณจะมีคุณเพิ่งถ่ายซีรีส์เสร็จไม่ใช่หรอ
อกหักมาก เออซีรีส์
อะไรนะ
ซีรีส์คุณอะที่ไปตากแดดดำๆอะ
ซีรีส์อะไรนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้เขาพูดความรู้สึกก่อนได้ไหมให้เขาพูดความรู้สึกก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
เตรียมมา
ครับ ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาหาน้องๆอีกปีหนึ่งแล้วกันก็ ตลอด 3 ปีเลยก็ปีแรกก็ขึ้น Thailand School Star ครับ ปีที่ 2 น้องๆก็ ชวนมาเล่นละครเวทีครับ แล้วก็ปีนี้ก็มากับ เพื่อนๆแฟนผมทุกคนครับ ก็ดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าน้องๆสองคนก็คู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้จริงๆครับ ก็พวกมึงสองคนเก่งมากครับผมขอเสียงให้เจมีไนน์โฟร์ทหน่อยครับ เก่งมากจริงๆ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่แต่ผมพูดจริงๆนะผมรู้สึกว่า คือ ผมใช่คือผมรู้สึกว่า พวกพี่คือแบบ คือเป็นเพื่อนของผมเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวผม คือผมเห็นพี่ทุกวันอะ ไม่คือผมรู้สึกขอบคุณพี่ทุกวันจริงๆหมายถึงว่าพี่ ถ้าไม่ได้พวกพี่อะผมก็ หมายถึงว่าไม่ได้แบบ <laughs> แฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วก็คนรักเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณผมขอบคุณจริงๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วขอบคุณ
พวกเรามากอดกันหน่อยมา
ครับ
ฝากซีรีส์ก่อนจะได้
เดี๋ยวจะร้องตามให้ขอรู้สึก
เอาไม่กอดกันเลยเหรอ
คือ
เดี๋ยวเรากอดกันเดี๋ยวเรากอดกัน
ก็ ก็จะร้องไห้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่แต่อ่ะสิ่งที่ อยากจะพูดก็คือแบบอยากชวนแฟนผมมาครับตอนนั้นก็ประมาณ2 เดือน 2 เดือนที่แล้ว เรารู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตครับแล้วก็ตอนนั้นคิดออกเป็นอย่างแรกเลยว่าอยากชวนแฟนผมมาเพราะว่า ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่เราจะมีMy School President ที่ Union Mall ครับผมตอนนั้นก็เป็น คอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราแล้วก็เราก็พูดกันว่าตอนจบซีรีส์เนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตกันหรือเปล่าวะ ผมหวังไว้มากๆนะเพราะว่า เราจะมีคอนเสิร์ตกันเพราะว่าซีรีส์เราก็ เกี่ยวกับดนตรีด้วยแล้วก็การที่ได้ทำในพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง checkpoint ของซีรีส์พวกเราแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ผมรู้สึกโคตรดีใจเลยที่ เรา สามารถเอาแฟนผมมาที่ Impact Arena ได้แล้วครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลย
ครับ ขอพูดนิดนึงความจริงมีสิ่งที่อยากพูด คือ ตั้งแต่เราเล่นแฟนผมเป็นประธานนักเรียนมาความจริงก็ อยู่กับเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้พูดอะไรแบบซึ้งๆหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า อยากบอกทุกคนจริงๆครับอยากบอก โฟร์ทครับกัปตัน หอมฟอร์ด ทินนี่ครับพี่มาร์ค อั๋นเจมีไนน์ แล้วก็ ทุกๆคนนะครับว่า วันที่ 1นี้นะครับ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับจะเปิดตัวผม อีก2 วันนะครับ
ผมต้องรอตั้งนานคิดว่าจะซื้อ เลยเมื่อกี้
ได้ได้ได้ให้
ไม่ โอ้โหแล้วตอนแรกตาคุณซึ้งมากจริงๆตาคุณแบบมาเวจริงจัง
ให้ เออจริง อันนี้
โอ้
มาก
อยู่กับพวกคุณผมเคยพูดไหมล่ะผมก็ไม่เคยพูดนะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังไม่
ผมก็เก็บมาพูดที่นี่แหละ
ครับ
ไอ้ตังมึงเอา1 นาทีกูคืนมาได้ป่ะเมื่อกี้ความรู้สึกที่กูให้ไปเมื่อกี้
เอางี้ซีรีส์ผม on วันที่1กันยาย้ำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ on ยังไม่ on
กี่โมง
teaser
โอเค
official teaser นะครับผมวันที่1กันยายนนี้นะครับทางช่อง
ครับ
GMM นะครับ YouTube นะครับไปกดดูด้วยนะครับฝากด้วยครับ
อยากย่องย่องเลย
เพื่อนใครแสดงบ้างพูดไป
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับด้านซัมเมอร์นะครับ วินนี่ธนวินนะครับ แล้วก็สตางค์กิติภพนะครับ ผมเป็นเด็กเกาะส่วนคนนี้เขาเป็นเจ้าชายก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องขายแล้วพอแล้ว
เออ ไอ้ฟอสมึงเก็บ
เดี๋ยวคนไปดูเยอะ
ค่า tie-in เลยกูว่ามันเยอะแล้ว
อะไร
เออพอแล้วเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่ามา
ร้องเพลงดีกว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมตั้งใจเลือกมาครับผมเพราะว่าเป็นเพลงที่สื่อสารเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนได้ดีมากๆแล้ว
ได้เต็มใจ
เราเนี่ยรักกันมากๆเพราะว่าเราเนี่ยมีแค่เราแล้วก็นายนะครับผม
ใช่
ใครร้องได้ช่วยร้องตามได้นะครับผม
นะฮะ